สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผมบัลโรบินสันนะก็ปิดพัดลมก่อนเสียงมันดัง โอเคครับนี่ก็จะเป็นเครื่องดูดฝุ่นที่สั่งมานะเป็นซาร่านะเดี๋ยวประมาณนี้จะมาก็แกะแบบ hardcore เริ่มเลย ครับโอ้ตอนนี้เป็นเวลา ไอ้โฟกัสจังมันเถอะ โอเค นะตอนนี้ก็วันศุกร์นะครับไม่ได้ไปเรียนนะเพราะว่าโรงเรียนปิดนะครับเขาไปทัดกันนะ เดี๋ยวครับโอเค นี่ก็ใส่ทอด วันนี้ นี่คือ LAZADA มาส่งนะครับสั่งโคตรไวนี่เป็นเครื่องดูดฝุ่นนะครับเอาไว้ดูด ในพวกคอมพวกอะไรพวกนี้ครับดูดิโคตรรกเลยนะครับ ก็เอาไว้ดูดในรถด้วยพวก โต๊ะเครื่องแป้งพวก ของโชว์นะครับที่มัน ไอสัตว์แกะยากเกินโอเคครับ เดี๋ยวเรามา นี่กันเดี๋ยว นี่ครับ เกาะแบบแกะแบบ hardcore ดูดิโคตรเละเลย นี่ครับ <laughs> โคตรเละเลยนะฮะ สั่งมานะครับอันนี้ราคา800กว่า นี่ครับ สีส้มนะครับโอเค ดูดิ เปลวไปสายลมไอ้น้อง นะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับก็เดี๋ยวเรา โดนมีดทำครัวผ่าเลย นี่ครับผม นี่ครับผม โอเคครับผม อุ้ย มีดร่วง นี่ครับเครื่องดูดฝุ่นนะครับ แดนแดนแดน 1,400 วัตต์นั่นเอง ฮะมาดู ข้างในนะครับมีสายหมุนสายดูดซ่วมนะครับ นี่ สายยาวประมาณนี้นะฮะ นี่ครับผมนะเห็นเว็บเขียวปะครับคิดถึงเลยต้องเปิดรูปไปดู นี่ครับ ของจริง นะฮะนี่ครับอันหนึ่งนะเป็นสายแบบว่าเท่ๆเลย นี่ก็จะเป็น ท่อนะครับ ไว้ทำไมวะ ดูดิ เอาไว้แบบดูดฝุ่นนะครับเอาไว้ นะ อันใหม่เลยอันนี้จะเก็บพับสายได้นะ นี่ก็จะเป็นแบบนี่ครับเป็นแบบนี้นะฮะเอาไว้ดูดพวกพื้นนะ ทิ้งไป อันนี้ก็จะเป็น ตัวเครื่องนะครับ นี่ ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับเอ้า เนี่ยดูแบฮักอยู่เลยนี่ครับ นี่จะเป็นคู่มือนะครับ วิธีการตรงกันต่อมีภาษาไทยด้วย นี่ฮะการต่อก็เป็นประมาณนี้ เอาที่เป็นบ้องบ้อง อันนี้จะเป็นการใบรับประกันนะครับ นี่ครับบัตรรับประกันนะฮะ นี่ครับเขียนมาให้เป็นเรียบร้อย1 ปีนะฮะ เฝ้า เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวลองประกอบก่อนครับว่ามันใช้ได้หรือใช้ยังไง คือไม่เคยใช้นะครับมันจะมีเก็บพับสายได้โอเค เฮ้ย อะไรร่วงวะ อะไรฮะอะไรร่วงไม่รู้ครับนี่ครับเป็นอะไรวะมันคืออะไรไม่รู้วะ ทุกคนดูโอเคเดี๋ยวผมขอประกอบก่อนนะฮะ let's go โอเคครับผม มากันต่อนะนี่ก็เป็นเครื่องดูดฝุ่นนะครับ1,400 วัตต์ มารีวิวกระทั่งเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยครับนี่ก็จะเป็นการปล่อยสาย มันดึงยังไงวะเดี๋ยว มันดึงได้เลยเหรอ ดึงน่าจะดึงได้เลยนะครับประมาณนี้ตรง คือยาวว่ะสายยาวนะครับไม่รู้กี่เมตร ลองเสียบกันดีกว่า ฮะ ร่องรอยการทำสติกเกอร์ นี่ วิธีการเปิดนะครับ นี่ก็คือเครื่องดูดฝุ่นนะ เดี๋ยวเรามาลองกับ ฝุ่นเล็กๆแถวๆนี้ที่เป็นคนหมาเนี่ย โอเค มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเราต้องอะไรออกก่อนหรือเปล่าวะมันทำไมเป็นงอ อ๋อ การกรองฝุ่น โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวมาลองกันเลยนะครับ โอ้ ให้ดูได้เว้ย ดู เดี๋ยวไม่ได้เปิดวะ โอ้ ดูได้ฮะ เดี๋ยวมาลองเก็บ นี่ก็คืออาหารหมานะครับ เริ่ม เรียบร้อยฮะ ตอนนี้ก็เครื่องดูดฝุ่นอีกแรงโคตรแรงเลยอะ เฮ้ยแรงจริงโคตรแรงเลยครับ ดูได้แล้วน่ะดูดิเฮ้ย หยุดกันไกลได้ด้วยฮะ โอเค ดูนะฮะ หมากัดขาด เฮ้ยออกดิออกดิ เฮ้ยอย่างแรงอ่ะ เฮ้ยแรงแรงแรง 1,400 วัตต์นะครับแรงแรงแรง โอเค ใช้ได้ เลื่อนได้ มารีวิวแม้กระทั่งเครื่องดูดฝุ่นนะก็ วันว่างๆของผมเองนะฮะ อันนี้คืออะไรวะเดี๋ยวมาดูช่องกัน นี่คืออะไรวะมันถอดได้ไหม มันจะเป็นให้ลองไงอะไรไม่รู้อ่ะ ช่างมันแล้วนะครับอันนี้ก็จะมีที่กรองฝุ่นเว้ย ออกมาดู ที่กรองฝุ่นมันถอดยังไงวะ มันถอดได้ไหมเฮ้ยวันนี้มันเป็นเครื่องนี่หว่า กรองฝุ่นมันอยู่ตรงไหนวะไม่รู้นะครับ ร้อนเลยอะดูดิ เทใส่นี้ไปเหมือนเดิม นะฮะ นี้ก็น่าจะ ถอดแบบนี้ แล้วแกะ อ๋อนี่ไง ไอสัตว์นึกว่าแลมโบกินี่เปิดประตูหน้าได้ นี่ฮะมันจะมีพวกที่กองอยู่ตรงนี้นะครับ อ๋อ กองอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ เรียบร้อยฮะทุกคนมันกระโดดคอยฟุบ หัวอาหารหมาก็อยู่ในนี้ครับจะเป็น กินหัวอาหารหมา ชัดๆเลยโอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะก็ มาทำอะไรก็ไม่รู้นะครับก็กล่องมันจะมีบอกเห็นไหม นี่ฮะแรงดูดอะไรไม่รู้นะนี่ฮะ ฟิลเตอร์กรองฝุ่นปุ่มปรับสาย โอเค เรียบร้อยฮะอันนี้จะเป็นท่อ เอาไว้ทำไมวะเดี๋ยวดูกันเอาไว้ต่อนะครับความยาวเว้ย เดี๋ยว หาว่าเสียงอะไรเขาประกาศหาเสียงเอง นี่ครับ สามารถต่อท่อ ได้นี่ อย่างยาวนะฮะเดี๋ยวผมจะมาต่อหัวนี้ด้วย มันมีกี่ท่อวะมันมี2ท่อไหม โอเค ใส่ให้ครบ2ท่อนะครับ หรือมันสอดใส่ได้ท่อเดียวอะ ใส่ได้ท่อเดียวเว้ย ใส่ได้ท่อเดียวนะทุกคนอันนี้น่าจะเอาประกอบเก็บไว้ นี่ก็คือ นี่ครับหัวมัน ประมาณนี้ เราก็เสียบไปแบบนี้นะฮะ ชึบ มันก็สามารถปรับแบบนี้ได้ นี่คืออะไรวะ แดงๆน่าจะหลุดนะครับ น่าจะอยู่ตรงนี้นะ ชึบ รีวิวแม้กระทั่งเครื่องดูดฝุ่น โอเค นี่ ประกอบ เสียบ เรามาดูดฝุ่น กันทำไมมันพันแบบนี้วะเนี่ย โอ้โห มันเป็นแนวแนววะ เดี๋ยวนะ ผมน่าจะใส่ผิดหรือเปล่าวะ น่าจะแนวนี้หรอมั้ง ทำไมมันงองอ <laughs> จบแล้วฮะ นี่คืออะไรวะ น่าจะเป็นการปิดการเปิดได้นะ โอเค อ๋อ นี่ต้องตั้งแบบนี้ นี่ก็เป็นแบบนี้ ใช่ไหมวะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลองกันเลย เฮ้ยใช้ได้จริงเว้ย ดูฮะดูไอ้ตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปดูดฝุ่นกันนะ <laughs> พอ เรียบร้อยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาอยู่ที่นี้ก่อน บ๊ายบายครับผมเดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปดูดฝุ่นในรถก่อนนะครับเพราะว่าต้องไปสอบใบขับขี่นะโอเคไปละ See you again next time.